สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีตัวเลขเกี่ยวกับความฝันแล้วก็เลขฝาโลงมาฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก่อนที่จะมาชมมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันแล้วก็ ตัวเลขก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็คือมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ นานาจะเล่าเรื่อง ของนานาให้ฟังก่อนค่ะ ก็คือว่า นานาทำวิดีโอไปเกี่ยวกับ เอใบตรวจใบเรียงเบอร์เนี่ยแต่ว่า นานาโดนลบวิดีโอไปสิบวิดีโอ แล้วเขาก็แบนนานา โดยเฉพาะช่องของติ๊กฮีโร่ ถ้าใครอยากจะดูของติ๊กฮีโร่ก็ให้ไปดูที่ช่องติ๊กฮีโร่ Channel นะคะ ถ้านานา ไปเอามาลงอีกเขาก็จะลบช่องของนานาจะไม่มีช่องให้ดูอีกเลย ถ้ากระดาษแผ่นไหนหรือว่าหนังสืออันไหนที่เขาสงวนลิขสิทธิ์เขาไม่ให้ลง นานาก็จะไม่เอามาลงนะคะ นานาจะเล่าเรื่องความฝันแล้วก็ตัวเลขที่ น่าจะเป็นแนวทางมาแนะนำมาเสนอ เพราะว่ามันเสี่ยง ก็พยายามจะเอาลงแต่ก็จะไม่ จะไม่โชว์ไม่พาดหัวไม่แฮชแท็กนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานานาติดแฮชแท็ก หัวข้อ แล้วก็ ใบ ใบหวย ใบหวยที่บอกว่าใบเขาแจกฟรีน่ะ ที่พัทยานี้ไม่มี เพราะว่านานาไปถามคนขายแล้วเขาบอกว่า ของฟรีไม่มีในโลก ก็คือทุกอย่างก็ต้องซื้อหาแล้วก็ไม่มีขายด้วย แต่นานาไปที่ กองสลากที่วังสะพุงก็คือว่ามีใบ ใบที่แจกฟรีเป็นใบของคำชะโนดนะคะ ถ้านานาซื้อเขาก็จะแถมให้ฟรีแต่อันนี้ไม่มีค่ะ ที่พัทยาก็คือว่า ไม่ใช่ที่กองสลาก ถ้ากองสลากหรือกรุงเทพก็อาจจะมีใบ ที่เขาแจกฟรีให้ ก็คือทุกอย่างถ้ามี หรือเขาไม่ติดลิขสิทธิ์เขานานาก็จะเอามาลงให้นะคะ โอเคไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับความฝันกันก่อนนะคะ ความฝันก็เป็นความฝันของน้าเขย ที่อยู่บ้าน น้าเขยก็คืออดีตนายกอบต. เขาเล่าความฝันให้นานาฟังตั้งแต่ต้นงวดแต่นานา ไม่มีเวลาเอามาลงทำ เป็นวิดีโอ ความฝันก็คือว่าฝัน เห็นในความฝันเขาบอกว่าฝัน บ้านหลังหลังเก่าของเขานะแต่ว่าก็เป็นบ้านเลขที่ปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นบ้านไม้ เขาบอกว่าในความฝันนะเขารื้อบ้าน ไม้เก่าๆนะรื้อเอา มากองไว้ มีพัดลมมีอะไรเขาก็รื้อออกมาหมดมากองไว้แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าในความฝันนั้นยังไม่เห็นได้สร้างนะแต่ว่ามองกลับไปนะบ้านนั้น เป็นสีทองเหลืองอลาม ก็ในบ้านเขาก็เป็นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ให้นานา คิดว่าเลขนี้ไม่แน่นะคะ หนึ่งห้านี้มันไม่ได้ออกนานแล้วแต่ถ้าความฝันที่นานาเคยฝันถ้าฝันเห็น บ้านหลังเก่าหรือความฝันเกี่ยวกับเก่าๆก็คือว่าบ้านของแกนะเคย เลขท้ายเคยออกหนึ่งหนึ่งมาแล้ว คิดว่าไม่แน่งวดนี้หนึ่งหนึ่งอาจจะมาอีกนะคะ แต่เขาบอกว่า หลังจากบ้านนั้นเป็นสีทองเหลืองอลามแล้วเขาก็จะจัดงานนะคะ เขาก็บอกว่าจะมี ปลัด ปลัดหรือนายอำเภอเขาบอกว่าจะมีนายอำเภอมาที่บ้านเขา แล้วก็นายก เชษฐาทวีสินก็จะมา แล้วก็นานาดูใน นานาดูใน คลิปวิดีโอก็มีคนฝันเกี่ยวกับนายกเชษฐาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เลขที่นานาชอบเกี่ยวกับเชษฐาก็คือชอบเลขสามศูนย์ค่ะ แล้วก็ หกหนึ่งแล้วก็คือกันไว้ก็คืออายุหกสิบเอ็ดปีก็คือว่ามันเคยออกแล้วมันก็ มันก็ไม่แน่มามาออกอีกได้เพราะว่า บ้านเลขที่ของ อดีตนายกก็คือหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ก็ ความฝันของที่บ้านเขาก็ แปลงเลขก็คือ ผีบอกให้ลดแต้มถ้าคนบอกให้ซื้อเพิ่มแต้มมันก็หนึ่งหนึ่งห้าเลยจะเป็นหนึ่งหนึ่งหกหรือหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือหนึ่งหนึ่งประมาณนี้ ตัดเล่นนะคะ แล้วก็เลขนายกก็ สามศูนย์กับหกหนึ่งที่มันเคยออกแล้วก็ดัง ถ้าใครจะซื้อทะเบียนรถหรือพศเกิดก็ แล้วแต่นะคะก็ ไปแปล ไป แปลไปตีเอาเองเลขว่าจะ ชอบเลขอะไร แต่นะเคยนั่นบอกว่า แกจะซื้อห้าหนึ่ง แกจะซื้อเก้าหนึ่งห้า แกจะซื้อเก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่งห้า แกก็เคย ฝันแม่น แล้วก็เคยแปลเลขให้นานา ถูกมาแล้ว นานาก็คิดว่าแก ก็น่าจะฝันแม่นว่าจะ แปลเลขถูกไหมแค่นั้นแหละ แต่ที่แกชอบบอกว่า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้า ใครจะเอาไปเป็นแนวทางเอาไปตัดเล่นก็ตามใจนะคะ แต่ให้นานาแปลเลขความฝันของ น้าเขยนี่ก็คือนานาก็จะแปลเลขตัวเดิมก็คือว่าบ้านของแกเป็นบ้านเก่า แต่ปัจจุบันนี้เป็นบ้านที่เขาสร้างใหม่หลังใหญ่แต่บ้านเลขที่เดิมก็คือหนึ่งร้อยสิบห้า นานาก็คิดว่าหนึ่งห้านี่ไม่ได้ออกงานแล้วแต่ว่า หนึ่งหนึ่งนี้มันเพิ่งออกไปแต่ความฝันนั้นบอกว่าเห็นบ้านหลังเก่า เอาไม้มากองไว้ ก็น่าจะเป็นเลขตัวเดิมก็คือวานานา ไม่ได้ฝันแต่ชอบเลขหนึ่งหนึ่งนี้รู้สึกว่าชอบในใจ แล้วก็เลข นายกคนที่สามสิบ ไม่แน่นะงวดนี้เลขนายกคนที่สามสิบนี้อาจจะมาออกอีก แล้วก็ เป็นเลขฝาโลงนะคะ เลขฝาโลงนี่ก็คือว่าคนที่บ้านน่ะ เขา ทะเลาะกันกับเมีย น่าจะไปขายลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้แหละแล้วทีนี้ ฝนก็ตกก็เลย ขาดทุนเยอะ เราไม่รู้ว่าเขาเอาเงินไปเล่นพนันอย่างอื่นหรือเปล่า ก็ปัญหาเรื่อง เงินเงินทองทองนี่แหละ เขาก็เลย ทะเลาะกับเมียก็เลย ผูกคอตายแขวนคอตายอ่ะ คนตายนะอายุห้าสิบปี แล้วก็เขียนเขียนใส่ข้างฝาบอกว่า ตีห้าจุดสี่ห้า ไม่รู้จะเป็นเวลาที่เขาผูกคอตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็คือว่าตีห้าจุดสี่ห้าก็น่าจะเป็นศูนย์ห้าจุดสี่สิบห้านาทีที่เขาเขียนไว้ข้างฝานะคะ ตรงที่เขาแขวนคอตาย แล้วก็มันมามันบังเอิญมาตรงกับเลขฝาโลงพอดีนะคะ ฝาโลงก็คือ เขาไปเผาศพนะเขาบอกว่าฝาโลงก็คือเลขสี่ห้าศูนย์ เลขฝาโลงก็สี่ห้าศูนย์ก็คือมันไปบังเอิญตรงกับอายุเขาห้าสิบปีพอดี แล้วก็ ที่เขาเขียนไว้ข้างฝาก่อนที่เขา จะแขวนคอตายนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะบอกเวลาตายหรือเขาจะบอกเลขบอกอะไรเป็นในๆก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะ วันนี้นานาก็มีเรื่องราว มาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะคะ เก็บเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งเดือนตุลานะคะ ถ้าใคร ชม คลิปของนานากดไลค์กดติดตามให้นานาก็ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ